เมื่อสักครู่ผู้สื่อข่าวของเราสรุปประเด็นทั้งหมดได้แล้วแหละอยากจะให้คุณชูวิทย์ชี้เป้าให้หน่อยต่อไปนี้ตำรวจต้องทำยังไงต่อเอาปี๊บมาทำไมครับวันนี้ครับ
ยกเลิกด่านผบ.ชน.ปีไปคุมหัว ด่านทั้งหมดคือด่านรีดไถ
ครับ
อย่าไปตั้งเป็นด่านที่หาเงิน ให้กับผู้ใหญ่ บ่อนไม่มีวันนี้ก็เลยเอาด่านมาหากินแทน คนดีเขากลัวด่านไอ้คนร้ายไม่กลัวหรอกเพราะว่ามันจ่ายเงินได้ มันมีอัตรา
ครับ
เมา 30,000 บุหรี่ไฟฟ้า 30,000 ฉี่ม่วง 100,000นี่คือระบบที่เลวร้ายที่สุดเดิมไม่มี
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยด่านตั้งทั่วไปหมดทุกสน.ต้องหาเงินด่านหนึ่งราคา 100,000 มึงไปหามาให้ได้
โอ้
อัตราด่านละ 100,000 คูณไปเลย88
ครับ
สน.คูณ30 วัน200 กว่าล้าน จราจรกลาง ด่านละ 100,000 มึงตั้งได้ทั่วกรุงเทพจราจร วันหนึ่ง 10-20 ด่านได้เงินเท่าไหร่ส่งไปตามลำดับ นี่คือระบบที่เลวร้ายที่สุดที่เคยมีมาคุณตั้งด่านเพื่อรีดไถเขา
ครับ
คุณเห็นเป็นนักท่องเที่ยวดีใจ ค้นเจอบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้ามันซื้อมาจากตลาด ทั่วไป เขาไม่รู้หรอกว่าเฮียบุหรี่ไฟฟ้ามันผิดกฎหมายก็คุณขายอยู่ตามตลาดแผงกวางแผงขายเขาจะรู้ได้ไงกัญชายังถูกกฎหมายเลย
ไม่จบมันไม่จบที่ด่านแน่ๆใช่ไหมคุณชูวิทย์ยังไงก็ส่งต่อถึงหน่วยเหนือใช่ไหม
โอ้แน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว มันจะไปเก็บได้ยังไงอยู่แค่10 กว่าคนกินกันแค่10 กว่าคนเนี่ยเหรอเฉพาะไอ้สกายโดนไปเกือบ 30,000 แล้ว
ครับ
วันนั้นมีเกาหลีอีก วันวันหนึ่งเนี่ยไม่กี่แสน และการส่งอ่ะก็เป็นลำดับที่จะใช้ดูแลผู้ใหญ่ ก็วันนี้คุณไม่มีบ่อนแล้วไง
ครับ
คุณไม่มีบ่อนคุณให้บ่อนเขาปิดเขาก็ต้องมาหากินด่านคุณไปให้พนันออนไลน์ไง เพราะบ่อนทุกวันนี้มันซบเซามันมีพนันออนไลน์พอพนันออนไลน์คุณก็ไว้ดูแลผู้ใหญ่ใครบ้างที่รับเรื่องพนันออนไลน์เรื่องนี้เรื่องใหญ่ผมจะแฉให้หมด
มันก็ต้องหาช่องทางอื่นๆเพิ่มเนี่ยนะคุณชูวิทย์ทางตำรวจเขารับรองความปลอดภัยให้กับคุณสกายไหมครับว่าจะกันเป็นพยานไม่แจ้งข้อกล่าวหากันให้แน่ๆ
เขากลัว อ๋อ นี่คือสิ่งที่ไปขู่เขาไง
ครับ
ไปขู่เขาว่าเขาเป็นผู้ให้สินบน ไอ้บ้าก็ผู้ให้สินบนได้ยังไงเขาโดนขู่เข็น โอ้โดนขู่เข็นเขาเป็นชาวต่างชาติเขาเป็นแขกบ้านแขกเมืองเราเขาเป็นนักท่องเที่ยว เขาก็อยากเอาตัวรอดหรือเปล่าจะเอาเขาไปโรงพักบ้างละจะเอาเขาไปโน่นไปนี่ละที่มืดๆอย่างเงี้ยเขาก็กลัวเขาก็อยากกลับบ้าน เขาก็อยากจะจ่ายเงินให้มันจบๆไปคุณไปรีดไปไถแล้วคุณบอกว่ารู้ไหมกฎหมายไทยเป็นยังไงอะไรยังไงต้องติดคุกนะอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็งง นี่คือการรีดไถและการรีดไถกับชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วคุณบอกว่าเมืองคุณเป็นเมืองท่องเที่ยว คุณรู้จักไหมว่า คุณอาจจะเตือนอย่างผมไปทำผิดเบาๆที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็เตือนผม เช่นผมไปสูบบุหรี่แล้วผมไปทิ้งอย่างเงี้ยเขาเจอเขาก็บอกเอ้ยเตือนอยู่นะอยู่เป็นชาวต่างชาตินะแต่ประเทศไทยนี่มันไถเอาอะ
ครับ อืม
มันรีดไถเอาอะ
อืม
และคนอย่างสกายเขาคนดีเขาก็ไม่อยากจะไปกล่าว ร้ายกับตำรวจแต่ผมเนี่ยเป็นคนพื้นที่ผมเป็นคนที่นี่ผมรู้ระบบของตำรวจดี ผมรู้ว่าผบชน.เขาเกลียดผม
อืม
ที่ผมรู้ทัน
ครับคุณชูวิทย์สุดท้ายตรงนี้ไหนบอกจะพักตั้งหลายรอบแล้วยังไงก็ไม่ได้พักนะมีเรื่องใหม่ๆขึ้นมาตลอดเลย
ก็คุณดูดิว่าผมอยากพักก็เปล่าผมอยากไปวิ่งแบบไปว่ายน้ำ
เออ
อยู่ๆนะ พยานเขาก็ติดต่อผมเพราะว่าเขามีเพื่อนเป็นคนไทย
ครับ
ถ้าคุณเนี่ยเจออย่างนี้แล้วคุณกลับบ้านคุณแล้วตำรวจไทยบอกโอ๊ยมันโกหกไม่จริงไอ้นี่มันเมา
อืม
นะ คุณคิดดูคุณรู้สึกยังไง ผมถามคุณถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณรู้สึกยังไงคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราอย่างนี้เราจ่ายตังค์แล้วมาบอกว่าเราโกหกอีก
อืม เขาก็ไม่ยอมแล้วเขาก็อยู่ในจุดที่ไม่ไหวแล้ว
ถูกไหมล่ะครับมันคิดใจเขาใจเราได้
ครับ
ถ้าเราไปบ้านเขาเมืองเขาเราไปโดนอย่างเงี้ยแล้วเรากลับมาเรามาพูดไอ้ห่าบอกว่าเราโกหก
อืม
เพราะฉะนั้นตำรวจวันนี้เนี่ยผบชน.ต้องรับผิดชอบไม่ใช่ไอ้จ่าตำรวจไอ้สิบตำรวจ 3-4 คนที่ด่าน
อืม